เยาวชนถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของสังคม และบุคคลเหล่านี้จะต้องเติบโตไปเป็นอนาคตหลักของประเทศ การศึกษาจึงมีความสำคัญสำหรับกลุ่มเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในประเทศหรือในต่างประเทศก็ตาม
สวัสดีครับผม ชื่อนายฟัตฮีดิง จบจากโรงเรียนอิสลาฮียะห์ยะลาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ชั้นสิบซานาวีผม ตั้งใจไว้ แรกๆแล้วว่า จะเรียนต่างประเทศ เพราะว่าการเรียนต่างประเทศเนี่ย ผมจะเรียนในคณะภาษาอาหรับ การที่เราจะเรียนภาษาอย่างจริงจัง จะได้จริงๆนั้นจะต้องไปเรียนกับเจ้าของภาษา นั่นก็คือ ผมคิดว่า อยากจะไปเรียน ในประเทศซาอุดิอาระเบีย เพราะว่าประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ย เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอาหรับกัน เพราะฉะนั้นผม มีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเรียนกับเจ้าของภาษาจริง ว่าเราได้อะไรบ้างจากการที่เราไปเรียน กับเจ้าของภาษาจริงในคณะที่ผมจะเรียนเนี่ย คณะภาษาอาหรับ คณะภาษาอาหรับ ไม่ใช่ว่า เมื่อไรที่เราเรียนภาษาอาหรับแล้ว เราจะต้องเป็นตุครูอย่างเดียวแต่การเรียนภาษาอาหรับเนี่ย ผมคิดอยู่ว่า เมื่อไรที่เรียนเสร็จ ผมจะกลับมาเปิดสอนสถาบันภาษาอาหรับ หรือว่าเป็นเป็นล่ามเปิดกิจการฮัจญ์พาพี่น้องไปทำฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย
ผมชื่ออัยการกองเป็งครับ ก็บ้านผมอยู่คลองสิบแปดฉะเชิงเทราครับ ผมมาเรียนมัสยิดได้หกปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่เจ็ดครับ ตอนแรก พ่อแม่ผมเขาอยากให้ผม เรียนศาสนาก่อนครับ ตอนความคิดแรกของผมตอนก่อนที่จะมาเข้าที่มัสยิดคือผม อยากเรียนสายอาชีวะสายช่าง แต่คือพ่อแม่ผมเขาอยากให้เรียนศาสนาก่อน อยากให้เรามีความรู้ก่อนด้านศาสนา ผมก็เลย ได้มาเห็นโฆษณาของโรงเรียนมัสยิดครับ ผมก็เลยอยากที่จะมาเรียนที่นี่ ตอนแรกผมคิดว่า เรียนศาสนาก็คือเหมือนเรียนที่เราเคยเรียนตอนเด็กๆ เรียนฟัดดูอีน เรียนอะไรอย่างนี้ครับ แต่ตอนสอบพอสอบเข้ามามันกลายเป็นอีกระดับหนึ่ง ตอนที่ผมเข้ามาแรกๆ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ผมเรียนนะครับ ผมก็ ค่อยๆ ทำความเข้าใจในวิชาเรียนแต่ละวิชา ค่อยๆปรับปรุงตัวเอง ตอนนี้ผมก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ห้าแล้ว ก็ ในอนาคต ผมอยากจะศึกษาต่อที่ต่างประเทศ ตั้งใจจะสอบชิงทุน ผมอยากจะไปซูดานครับ อยากศึกษาต่อที่ซูดาน และ ตั้งใจจะศึกษาที่คณะ คณะชะรีอะห์ครับ นิติศาสตร์อิสลาม อืมผมว่าที่นี่ มันมี เด็กนักเรียนไทยน้อยด้วยครับแล้วก็ มันทำให้เรารู้สึกอยากขวนขวายขึ้นอยากขยันตัวเองทำให้เราแบบ ไม่ติดเพื่อนแล้วทำให้เรา ได้เรียนรู้ภาษา แบบ ชัดขึ้นผมก็ อยากจะ มาปรับปรุงคนในครอบครัวเรา อาจจะสอน พี่น้องของเราก่อน แล้วก็ ค่อยต่อยอดขึ้นไปอาจจะสอนคนในชุมชน คอย อบรม ลูกหลานในรุ่นต่อๆไป ผมก็อยากจะเชิญชวน น้องๆที่สนใจ อยากจะเข้ามาเรียนศาสนา สนใจทางด้านศาสนาการเรียนศาสนามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเรา บางคนอาจจะคิดว่าการเรียนศาสนามันยากกับตัวเราขอแค่เรา มีความขยันอดทนค่อยๆฝึกฝนตัวเราเองทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนมาแค่นี้เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ
ไม่ว่าจะจบการศึกษาจากในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม ที่สำคัญนั่นก็คือความรับผิดชอบ และความสำนึกร่วมกันในการที่จะนำความรู้มาร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นและประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป